ตอบคำถามนี้นะคะว่าขอถามเป็นความรู้ถ้าเก็บค่าเช่าบ้านได้รายได้ 96,000 ดอลลาร์เนี่ยอยู่ในระดับปานกลางหรือจนหรือพอใช้มันแล้วแต่ location ที่อยู่อาศัยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ location เป็นหลักเลย หากกรณีที่อยู่ในเมืองที่ค่าครองชีพสูงๆนะคะ LA ซานฟรานนิวยอร์กเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง หากกรณีอยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อย่างเท็กซัสอย่างอลาบามาพวกนี้มันก็จะเป็นอีกเกมหนึ่ง เพราะทุกที่ค่าครองชีพมันจะไม่เท่ากัน และนอกจากนี้ 96,000 เนี่ย มันจะเป็นตัวเลขกลมๆ ที่ไม่ได้หักภาษีนะคะ ตัวเลขนี้ก็คือก่อนภาษี ดังนั้นนะคะ เมื่อหักภาษีไป 15-25%แล้วมันจะ end up อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วค่าใช้จ่ายหากกรณีที่แบบว่า มีบ้านให้เช่า แน่นอนมันมีค่าผ่อนบ้านหรือเปล่า มันมีค่า maintenance มันมีค่า property tax บวกกัน 1 2 3 4 นะคะ คือทุกอย่างมันต้องดูในภาพรวมทั้งหมด แต่ถามว่าเขาจะจนหรือไม่อะไรพวกนี้หรือเปล่า เขาก็น่าจะพอสำหรับการดำรงชีวิตนะคะ